มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เดินตลาดแบบใด ชาดาจัดเต็มแฟชั่นสะดุดตานึกว่าโอป้าเกาหลี ทำเอาสะดุดตาทั้งตลาดเลยนะคะ เมื่อนายชาดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองผ่านทาง Facebook ชาดาไทยเศรษฐ์พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าเดินเล่นตลาด สี่แยก รัชดา ลาดพร้าว ของสวยๆ เต็มเลยครับ ลองแวะมาดูกันได้ ซึ่งลุคนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทำเอาหลายคนฮือฮาไม่เบาค่ะท่ามกลางคอมเมนต์มากมายที่เข้ามาบอกว่าสายแฟชั่นซะด้วย รองเท้าคนละคู่ เทสึกะ โอซามุ สไตล์นี้ ความเดินตลาดวินเทจแบบคนมี taste แต่งตัวมาดแมน หุ่นปานดาราโก้ ชอบการแต่งตัวของท่านค่ะ โคตรเท่ครับ แต่งตัว taste ดีนะ นี่สไตล์อาจารย์ฟูจิโกะ ฟูจิโอะใดๆ คือ ช่างภาพหามุมเก่งมาก ถ่ายมาดูดีกำลังฮิตเลย แว็บแรกนึกว่าโวกลงงานเอง เดินตลาดแบบใด ชาดาจัดเต็มแฟชั่นสะดุดตานึกว่าโอป้าเกาหลีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ